สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nana Story นะคะ วันนี้เราก็จะทำการห่อข้าวต้มค่ะ ห่อข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็จะใส่กล้วยด้วยค่ะ เป็นไส้กล้วยนะคะ นี่เลย ก็อันนี้ใบตองเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอกสำหรับมัดข้าวต้มมัดค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านกล้วยนะคะ เราเอาไว้กระทุ้งให้ข้าวต้มแน่นค่ะ กรรไกรไว้ตัดใบตองนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวที่เราผัดกับน้ำกะทิแล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลแล้วก็ใส่ถั่วดำเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำการทำข้าวต้มมัดกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการห่อข้าวต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มีทั้งแบบข้าวต้มยาวแล้วก็ข้าวต้มกอดนะคะ ข้าวต้มมัดแบบสั้นแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าข้าวต้มมัดแบบกอดนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ จะใส่ต้มกันเลยนะคะ เราจะต้มเตาถ่านนะคะ ค่ะ เวลาต้มนะคะ ทุกคนเราก็จะมัดเป็นพวงนะคะ เนี่ยมัดเป็นพวงแบบนี้นะคะ มัดเป็นพวงเพื่อที่เวลาที่เรายกขึ้นนะคะ หรือว่าเวลาพลิกข้าวต้มก็จะได้ง่ายๆเนาะ จะต้มในหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย พอใส่ข้าวต้มลงไปในนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะเอาไปต้มที่เตาถ่านกันค่ะ จะมัดเป็นพวงนะคะ พวงละหกมัดนะคะ พวงละหกอัน แล้วก็มัดแบบนี้นะคะทุกคน มัดแบบนี้ แล้วก็ค่อยใส่ลงไปต้มนะคะ เวลาพลิกจะได้ง่ายๆนะคะ ส่วนข้าวต้มแบบกอดอันนี้นะคะ เราก็จะมัดแบบเป็นพวงเหมือนกัน พวงละสามนะคะ เพราะว่าอันนี้เขามีหกอันเนาะ มัดพวงละสาม นี่นะคะ ก็จะได้พวงหนึ่ง ภาพอาจจะมืดนิดนึงนะคะทุกคนย้อนแสง โอเคหันมานี้เนี่ย พวงละสาม ก็ใส่ลงไป นี่นะคะ มัดเป็นพวงแบบ นี่นะคะ เราใส่ลงไปต้มในหม้อแบบนี้นะคะ เขาจะสุกง่ายนะคะทุกคน เพราะว่าหม้อมีความสูงเนาะ หรือใครที่มีหม้อใบใหญ่กว่านี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราก็จะนำไปต้มเตาถ่านค่ะ แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเติมน้ำทีหลังนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวต้มใบมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ
เอ๋จำมึงมิ้น
งานไหว้บรรพบุรุษจะต้องมีข้าวต้มใบมะพร้าว อันนี้เราห่อแล้วก็จะมัดเป็นพวงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปต้ม ในส่วนที่ต้มเสร็จแล้วก็มีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดู นี่คือข้าวต้มใบมะพร้าว จะใส่งาแล้วก็มีไส้กล้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวต้มที่ต้มสุกแล้วนะคะ นี้สุก อันนี้เราจะใช้ไหว้บรรพบุรุษกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ด ข้าวต้มมัดของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวต้มใบ ใบตองนะคะ ใบกล้วย ไส้ อ่า ไส้กล้วยเนาะ ที่มีสองแบบสุกแล้ว อันนี้เราจะเก็บไว้ไหว้บรรพบุรุษ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปทำบุญที่วัดด้วยนะคะ ข้าวต้มเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อย ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีข้าวต้มใบมะพร้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีข้าวต้มกล้วยแบบนี้ พร้อมสำหรับการไหว้บรรพบุรุษในวันพรุ่งนี้นะคะ ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ทุกคนกับการไหว้บรรพบุรุษหรือเทศกาลแซนโดนตา วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย